โอเคครับ งั้นวันนี้นะครับผมขออนุญาตสรุปภาพรวมของส่งออกในช่วง Business Talk ไปเลยละกัน เพื่อที่จะให้มันโอนเข้าไปในฝั่งของเอ่อเอ่อตัว ส่งออกอาหารสัตว์แล้วก็ส่งออกอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยมีการรายงานตัวเลขส่งออกในเดือนเมษายนนะครับก็ออกมาเติบโต สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ต้องถือว่า ต่ำกว่าคาดการณ์เล็กน้อยนะครับคาดการณ์ไว้เนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าออกมาเนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ อาจจะรอสไลด์นิดนึงนะครับวันนี้มันอาจจะค้างๆนิดนึง นะครับ โอเคมาแล้วนะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ไว้สิบสองก็อ่อนกว่าที่คาดการณ์ไว้นะครับแต่ว่าถามว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณว่ามันเริ่มชะลอตัวเมื่อเทียบกับในช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามไหมมันเริ่มชะลอตัวนะเพราะว่าจริงๆในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้ส่งออกเราโตอยู่ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ในเดือนเมษายนเนี่ยก็ลงมาเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับแต่ว่าถ้าเรานะครับหักนะครับตัวน้ำมันตัวทองคำแล้วก็ตัวอาวุธเนี่ย นะครับส่งออกเนี่ยเหลือโตเพียงแค่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งออกเนี่ยเหลือโตประมาณเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าดูจากชาร์ตสีเขียวเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าส่งออกเนี่ยมันเริ่มหดตัวลงมาเล็กน้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วถามว่าเรามองยังไงนะครับเรามองว่าตัวเลขส่งออกในไตรมาสสองเนี่ยผมคิดว่ายังโตอยู่แต่อัตราการเติบโตเนี่ยอาจจะลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งก็คือ สิบสี่ สิบห้า ก็อาจจะลงมาอยู่ในกรอบบริเวณประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับสำหรับไตรมาสสองคือยังโตอยู่นะแต่โตอาจจะลดลงมาเล็กน้อยนะครับโดยถ้าลงรายละเอียดไปดูในไส้ในเนี่ยนะครับเอ่อเราพบว่า ส่งออกเนี่ยนะครับประเทศที่โตแรงๆนะครับทุกคนก็น่าจะจินตนาการได้นะครับนั่นก็คือส่งออกไปสหรัฐอเมริกานะครับเติบโตค่อนข้างดีนะครับเราส่งออกไปสหรัฐอเมริกาโตประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราส่งออกไปยุโรปนะครับเราส่งออกไปจีนนะครับแต่จีนอาจจะโตลงมาเล็กน้อยนะโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าอเมริกาเนี่ยยังโตค่อนข้างแรงมากๆอยู่นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวยุโรปก็โตแรงมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ภาพตรงนี้นะครับก็เป็นผลมาจากเรื่องของ pent up demand ชัดเจนนะครับเพราะว่าในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับมันก็เป็นเดือนที่มีการปรับขึ้นภาษีแล้วก็มีการประกาศเรื่องของการดีเลย์ไป นะครับซึ่งเบื้องต้น นะครับถ้าเราไม่นับอาเซียนที่มันเป็นหลากหลายประเทศรวมกันนะอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีสัดส่วนที่บ้านเราส่งออกไปสูงสุดนะครับคิดเป็นประมาณสัก สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกทั้งหมดซึ่งในปริมาณตรงนี้ส่งออกโตค่อนข้างดีมากในสหรัฐอเมริกานะครับ และถ้าเราลงรายละเอียดไปดูในไส้ในเนี่ยนะครับเราพบว่าในฝั่งของตัว part อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยโตค่อนข้างดี นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของตัวคอมพิวเตอร์กับ part เนี่ยโตไปเกือบเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า auto เนี่ย drop นะครับ auto นะครับ auto and part เนี่ยก็ drop ไปประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมแอบมีความกังวลเลยนะครับคือรอบนี้ ส่งออกที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมันโตดีหมดนะครับ export ของ manufacturing เนี่ยนะครับโตดีนะครับเอ่อประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในฝั่งของส่งออกพวกเกษตรเนี่ย นะครับ drop แรงมากนะครับข้าวเนี่ยนะครับเอ่อ drop ลงมาประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน นะครับข้าวเนี่ย drop มา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเชิงของตัว year on year นะครับเอ่อถ้านับเป็นปริมาณเนี่ยนะครับ drop ลงมาประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้านับเป็นราคาเนี่ย drop สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะนะปริมาณเนี่ย drop สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าราคาเนี่ย drop สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ overall แล้วเนี่ยนะครับเอ่อมูลค่าเนี่ยนะครับก็คือ value เนี่ย drop ไปเกือบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับอันเนี้ยอาจจะต้องกังวลนิดนึงแล้วนะเพราะว่าถ้าเราดูในฝั่งตัวสินค้าเกษตรเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ข้าวนะครับทุกคนสินค้าอื่นๆเนี่ยก็ปรับตัวลงมานะนะครับเอ่อเอ่อซึ่งอันเนี้ย มันอาจจะส่งผลต่อในฝั่งของตัว farm income ในระยะกลางของชาวนาได้นะถามว่าเรื่องนี้สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับผมไปดูเร็วๆนะครับสาเหตุส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากสองประเด็นครับประเด็นแรกเลยเนี่ยนั่นก็คืออินเดียเนี่ยรอบนี้นะครับเหมือนเขามองว่าฤดูมรสุมรอบนี้นะครับ crop production เนี่ยจะออกมาเยอะมาก นะครับฤดูฤดูฝนลงมารอบนี้ฝนดีเก็บเกี่ยวดีเพราะฉะนั้นเนี่ย crop production ของข้าวในอินเดียเนี่ยจะออกมาเยอะ นะครับและเป็นผลที่ทำให้เดิมเนี่ยอินเดียเคยมีการแบนส่งออกข้าวก็จะค่อยๆเอาออกค่อยๆเอาออกค่อยๆเอาออกแล้วทำให้ปริมาณข้าวเนี่ยมันไหลเข้ามาในโลกเยอะ นะครับประกอบกับในฝั่งของทางประเทศไทยในสภาวะค่าเงินบาทที่เป็นแบบนี้ด้วยนะครับทำให้ความการแข่งขันการส่งออกข้าวนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะอย่างทางเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยเริ่มเสียเปรียบเขา นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้เลยว่าเราเนี่ยได้รับผลกระทบของการส่งออกข้าวทั้งในเชิงของตัวราคาและในเชิงของปริมาณนะครับเลยเป็นที่มาว่า Farm Income ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ดีๆผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ผมรู้ว่าข้าวกับยางเนี่ยมีสัดส่วนเนี่ยรวมๆกันน่าจะมีเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Farm Income ความหมายคือเกษตรกรบ้านเราเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีรายได้จากข้าวแล้วก็ยางนะครับแต่ตอนนี้ ยางเนี่ยโอเคยังพอยังพอช่วยตัวเองได้อยู่นิดนึงแหละแต่ข้าวเนี่ย drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะพวกกำลังซื้อพวกค้าปลีกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับอาจต้องระมัดระวังกับเรื่องนี้ด้วยนะคือตอนนี้กำลังซื้อมัน drop ทั้งประเทศแหละแต่ว่า ถ้าเราดูอ่านตัวเลขเร็วๆเนี่ยถ้าข้าว drop แล้วสมมติยาง drop ด้วยเนี่ยอันนี้อาจจะส่งผล นะครับ เน็ตออกมาแล้วนะครับก็ทำให้ สี่ เดือนนะครับตัวเลข trade surplus นะครับกลายเป็น trade deficit นะครับอยู่ประมาณสัก สองพันสองร้อย ล้านเหรียญนะครับหลักๆเลยไม่ได้มาจากส่งออกที่ที่แบบแย่นะครับแต่มันมาจากการนำเข้าที่มันสูงกว่าที่คาดการณ์นะครับนำเข้าอยู่ที่บริเวณประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญบวกมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนะว่ามีการนำเข้านะครับในเอาเรื่องที่ดีบ้างนะมีการนำเข้าในฝั่งของตัว capital good นะครับบวกขึ้นมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ raw mat บวกมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าการนำเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันเป็นการผลิตใช้ในประเทศแล้วก็ส่งออกซึ่งมันจะสามารถเติบโตในอนาคตต่อได้หรือเปล่าอันนี้ยังตอบไม่ได้นะ นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันเห็นสัญญาณการชะลอตัวนะครับ มองไปข้างหน้านะครับถามว่าเรามองยังไงต่อนะครับก็ชาร์ตนี้นะครับเป็นชาร์ตที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับเรากำลังจะบอกว่าอะไรนะครับเรากำลังจะบอกว่าถ้าเราลองดูชาร์ตนี้ชาร์ตนี้เป็นปริมาณเรือที่ส่งสินค้าออกจากทางประเทศไทยเราเนี่ยนะครับผ่านท่าเรือต่างๆเนี่ยออกนอกประเทศเนี่ยนะครับเราจะพบนะครับว่าในช่วงเดือนสี่เดือนสามเดือนสี่เนี่ยนะครับเอ่ออันนี้คือในเดือนเมษายนนะครับอ่าอย่างอันเนี้ยนะครับก็ ยู เอส announce reciprocal tariff ก็คือวันที่สองแล้วก็เก้าสิบวัน delay pause ไปก็วันที่เก้านะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอันนี้เนี่ยคือเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าในปีนี้นะจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเห็นไหมครับว่าเดือนสามเดือนสี่แล้วก็ต้นเดือนห้าเนี่ยปริมาณเรือที่ออกจากท่าเรือในประเทศไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ index เนี่ยมันวิ่งตั้งแต่ประมาณสามร้อยยี่สิบเนี่ยไปจนถึงประมาณสี่ร้อยคือวิ่งขึ้นมาอย่างมีนัยยะนะครับทุกคน เนี่ยครับทุกคนจะเห็นได้เลยนะเพราะว่าปริมาณเรือที่ออกจากท่าซึ่งไอชาร์ตเนี้ยมันเป็น leading indicator ที่ดีสำหรับเรื่องของส่งออกนะครับเพราะว่าโอเคส่งออกเนี่ยมันมีหลากหลายทางนะครับแต่ว่าทางอากาศ air freight ก็มีแต่ว่าทางเรือก็จะเป็น สินค้าส่วนใหญ่นะครับจะเห็นได้เลยว่าเห็นไหมครับว่าเดือนสามเดือนสี่แล้วก็ต้นเดือนห้าเนี่ยโอ้ปริมาณเรือออกเยอะมาก เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมส่งออกไตรมาสหนึ่งโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมเดือนเมษายนโต สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่สำคัญเลยคือในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ย เห็นไหมครับว่าเริ่มลงละ และลงกลับมาใกล้เคียงกับระดับก่อนขึ้นนิดนึงละ อ่าก็คือจากสี่ร้อยเนี่ยลงมาประมาณสักสามร้อยสี่สิบบวกลบละ อันเนี้ยมันกำลังสะท้อนภาพอะไร อันนี้มันกำลังสะท้อนภาพว่าตัวเลขส่งออกของประเทศไทย มีโอกาสสูงมากที่ผ่านจุดสูงสุดมาแล้วในไตรมาสหนึ่ง และอาจจะเห็น pent up demand ในเดือนเมษาหรือว่าครึ่งเดือนพฤษภา แต่หลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเป็นต้นไป ต้องระมัดระวังตัวเลขส่งออกว่าอาจมีโอกาสชะลอแล้ว pent up demand effect เนี่ยอาจจะค่อยๆเบาบางลงแล้ว inventory ที่เคยซื้อไปอย่างมีนัยยะสำหรับบริษัทในอเมริกาหรือว่าคนในอเมริกาเนี่ยอาจจะเริ่มชะลอตัวลง นะครับเพราะคุณจะสังเกตได้เลยว่าเราส่งออกไปในอเมริกาเนี่ยโต ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะในเดือนที่ผ่านมาแล้วอเมริกาเนี่ย contribute เป็นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดส่งออกทั้งหมด นะครับจีนเนี่ยลงลงมาแล้วนะจีนเนี่ยเดือนล่าสุดเนี่ยเราส่งออกไปบ้านเขาเนี่ยเหลือเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นะครับอเมริกาเนี่ยเพราะว่าอเมริกาเขาโดนเต็มๆเขาโดน tariff เต็มๆคนหมายถึงคนในอเมริกาเขาโดนเต็มๆเพราะว่ามีการกั้นภาษีเขาก็กลัวว่าโอ้โหเฮ้ยถ้าไทยเจรจาไม่ได้เนี่ยแล้วโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วผู้ประกอบการที่ซื้ออิเล็กทรอนิกส์จากบ้านเราไปซื้อ pet food ไปซื้อยางไปต้องเสียราคาแพงขึ้นเท่าไหร่ นะฮะไอ้พวกนี้ต้องระวัง นะว่าผมดูทรงแล้วผมดูเร็วๆนะเจ็ดสินค้าหลักที่เราส่งออกไปในสหรัฐอเมริกานะถ้าโดนภาษีทั้งหมดตรงนั้นนะมันก็คิดเป็นประมาณแบบ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั้งหมด ไอ้แค่เจ็ดสินค้าเนี่ยสินค้าหลักๆเนี่ยมันโดนไปค่อนข้างมีนัยยะ นะครับเพราะฉะนั้นนี้เผื่อไว้ก่อนนะว่าจะต้องระมัดระวังนะฮะไอ้ชาร์ตนี้เป็นชาร์ตที่สำคัญเลยนะว่าเฮ้ยมันเริ่มลงแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามในภาพใหญ่นะโอเคยอมรับก่อนว่าในสั้นๆเนี่ย ตัวเลขในเดือนเมษามันอาจจะโหอิเล็กทรอนิกส์โตดีส่งอาหารยังโตดีอยู่ก็อาจจะมีการเล่นเก็งกำไรในสั้นๆได้แต่ผมมองว่าจบรอบในไตรมาสสองนี้แหละเผลอๆ preview งบไตรมาสสองเนี่ยก็จบรอบละแต่ไตรมาสสามเนี่ยอย่าเล่นส่งออกผมว่าเหนื่อย นะครับแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยเพียงแค่ตัวเลขที่มันจะเบาบางลงแต่ค่าเงินบาท นะครับจากสามสามห้านะครับสามสี่ นะครับปัจจุบันตอนนี้ลงมาเหลือสามสองแล้ว นะครับสามสองห้าโทษทีนะครับซึ่งเราเนี่ยประเมินไว้ว่ากรอบของการแกว่งตัวเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ สามสิบสองจุดหนึ่ง ถึง สามสิบสองจุดห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยดูทรงแล้วบาทเป็นแบบนี้มันจะกระทบมาจิ้นด้วยนะครับโอเคครับขอวกกลับเข้ามานะครับในฝั่งของตัว part ส่งออกนิดหนึ่งนะครับทันสวัสดีครับจัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
โอเคอ่ะ เมื่อกี้เรา recap กันนิดนึงนะก็คือตัวเลขส่งออกนะครับที่ดูทรงแล้วทั้งในฝั่งของกลุ่มที่ทัน cover แล้วก็กลุ่มที่จัว cover เนี่ยก็คืออิเล็กทรอนิกส์กับส่งออกอาหารเนี่ย pet food เนี่ยนะครับถือว่ายังเติบโตดีอยู่นะวันนี้ก็เลยชวนสองคนมาอธิบายไส้ในกันแล้วก็เดี๋ยวจะให้ มีการวิเคราะห์นะครับว่าแล้วมันจะสามารถสะท้อนมาที่งบไตรมาสสองในกรณีที่คิดว่าดีกว่าคาดการณ์ไหมหรือว่า in line นะครับแล้วก็ recommendation ของหน้าหุ้นเป็นยังไงนะครับอ่ะเริ่มต้นด้วยอิเล็กทรอนิกส์ก่อนครับ
ครับผมก็สำหรับตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ตัวเลขออกมาเนี่ยมันก็ดูโอเคนะเพราะว่าโตอยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็คือถ้าดูตัวเลข absolute มันก็ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญนะครับมันก็เออมันก็ยังสูงอยู่นะแต่ว่าถ้าเทียบ month on month เทียบกับเดือนที่แล้วก็drop ลงมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเดือนที่แล้วมันสูงมากนะครับซึ่งก็โอเค demand ของเรื่องการ restock ยังมีอยู่นะครับในช่วง เก้าสิบ วันนี้ที่มีการ pause tariff ของทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งถ้าดูในราย segment แล้วเนี่ยก็โตเกือบนะครับยกเว้น Semiconductor เหมือนเดิม ก็จะมีพวกแผงวงจร พวกเอ่อ circuit อะไรพวกนี้ก็โตเอ่อยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ Power Supply ก็โต นะครับคือดูทาง segment แล้วเนี่ยมันก็โตเกือบหมด นะครับ แล้วถ้าดูประเทศก็ ก็ขึ้นเกือบทุกประเทศ นะครับก็มาจากอเมริกาด้วยมาจากพวกที่ส่งไปไต้หวันไปอะไรแบบนี้ด้วย นะครับก็ดูโตดีแต่ว่า
อืม
อ่าถามว่า
เหมือนสัญญาณจะขาดไปนะครับ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยว
ครับ
ระหว่างรอสัญญา อ่ะ โอเค กลับมาแล้วท่านขออธิบายใหม่นิดนึง
ผมกลับมายัง
พอดีเมื่อสักครู่สัญญาณขาดไป
คือ มันก็ดูโตดีนะครับในราย Product มันก็เออก็โตทุก Product นะครับแล้วก็ส่วนของรายประเทศก็โตจาก ยู เอส โตจากที่ส่งไปไต้หวันไปอะไรแบบนี้ไปมาเลอะไรแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าคือส่งไปเอาไปแพ็กเกจอีกทีแล้วก็ส่งต่อนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยโตขึ้นมาหลายๆประเทศ อ่าถามว่าของเราจะเป็นยังไงนะครับถ้าดูตามตารางที่พี่บอมโชว์เลยนะครับ
อืม
Guidance ของไตรมาสสองเนี่ยแต่ละตัวก็ ส่วนใหญ่จะ guide Top Line ดีขึ้นจากไตรมาสหนึ่งนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับตัวเลขส่งออกที่ออกมาเพราะว่าอย่างในไตรมาสหนึ่งเนี่ยความจริงมันของผมมันดีแค่เดือนเดียวคือเดือนสาม นะครับในขณะที่ไตรมาสสองเนี่ย
อืม
เอ่อเดาว่ามันควรจะดีทั้งสามเดือนนะครับซึ่งเดือนสี่ออกมาดีแล้วเหลืออีกสองเดือนก็คิดว่าเทรนด์มันก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า คิว สอง ควรจะดีกว่า คิว หนึ่ง ไหมในแง่ของยอดขายเราคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับแล้วถ้าดูแต่ละตัวเนี่ย Delta คือดู positive สุดนะครับเพราะว่าตัวที่โตมันมาจากพวก High Margin Product นะครับซึ่งมันจะดึง Margin ขึ้นด้วย ส่วน HANA เค ซี เอส วี ไอ คือมอง Top Line ขึ้น Q on Q นะครับแต่ผมคิดว่าในฝั่งของ Margin เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็น driver แบบจริงๆจังๆนะครับแล้วก็เงินบาทตอนนี้มันก็แข็งขึ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งไตรมาสหนึ่งมันเฉลี่ยอยู่ สามสิบสี่ นะครับตอนนี้มันสามสิบสอง
อืม
กว่าแล้วซึ่งผมคิดว่ามันก็จะมี impact ลงมาที่ตัวอัตรากำไรแล้วก็ bottom line นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย ถามว่ากำไรไตรมาสสองจะดีไหมผมว่าก็คงจะตอบไม่ได้ว่าดี นะครับเพราะว่ามันจะโดนกดดันจากทางฝั่ง
อืม
Margin ส่วน Outlook ของ Second Half เนี่ย ผมคิดว่า คงยังพูดยากนะครับแล้วแต่ละบริษัทก็ค่อนข้างจะ ลังเลที่ก็ไม่ได้ลังเลแต่หมายถึงมันก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าหลังจากไอ้เก้าสิบวันนี้มันจะเป็นยังไงซึ่ง likely ว่า tariff อ่าอย่างต่ำมันก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่โดนอยู่ตอนนี้อย่างสูงก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็ base case มันก็คงเอ่ออยู่ใน range นี้แหละซึ่งมันก็ควรจะแย่กว่าใน คิว สอง นะครับเพราะฉะนั้นในช่วง second half เนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่ว่าเฮ้ยออเดอร์มันจะชะลอหรือเปล่าหลังจากที่ช่วงเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเนี่ยเอ่อ build inventory กันเข้าไปเยอะๆแล้ว นะครับก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่า อาจจะมีลูกค้าบางส่วนอย่างของ Hana อย่างเงี้ยที่มีโรงงานอยู่ในจีนก็อาจจะต้องระวังว่าเอ๊ะลูกค้าอาจจะมองการย้ายธุรกิจออกมาที่ประเทศอื่นหรือเปล่า นะครับ ส่วนของตัวอื่นก็ผมคิดว่า Outlook ก็ไม่ได้ดีนะครับสำหรับการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ยกเว้น Delta ตัวเดียวที่ยังพอมีลุ้นได้ครับ
อืม ทันเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่า ถ้าถ้ามีเดลต้าก็อาจจะยังดูดีอยู่แต่ valuation ตรงนี้ไม่แนะนำให้ซื้อเพิ่มส่วนตัวอื่นรู้ว่าอยู่ข้างล่างส่งออกออกมาดีตัวเลขแต่ยังไม่แนะนำพี่ก็พี่อธิบายแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับประมาณนั้นเลยคือถ้าดูตาม Fundamental สมมุติไม่เอาราคานะคือ Delta ดูดีสุดอยู่แล้วแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีเรื่อง
อืม
Tariff มีเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่าไอ้ตัวที่มันโตมันก็มันก็โตของมันเพราะมันเป็น Data Center กับ เอ ไอ ซึ่งมันก็โตตาม Industry ของมัน นะครับแล้วก็ outperform พวก Segment อื่นอยู่แล้วส่วนตัวอื่นที่เอ่ออิงบนสมาร์ทโฟนอิงบน Consumer Electronics หรือว่ารถยนต์อะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเอ่อเรียกว่าโตน้อยกว่าหรืออาจจะไม่โตเลยนะครับสำหรับของปีนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเหนื่อยกว่าแต่ว่าอ่าราคาหุ้นที่มันอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย ถามว่าถูกไหมมันก็ถูกเพราะปัจจุบันแบบ HANA เค ซี เอส วี ไอ มันก็เทรดอยู่ประมาณสัก สิบ สิบถึงสิบห้า เท่า พี อี ประมาณนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้สูงเมื่อเทียบกับเอ่อ
อืม
historical นะครับแต่ถามว่าอะไรที่จะมาเป็น catalyst ที่ทำให้ราคาหุ้นขึ้นได้เนี่ยณปัจจุบันแล้วกันเท่าที่มองเห็นน่ะ ผมคิดว่าตอนนี้ปัจจัยลบมันเยอะกว่าปัจจัยบวกเพราะฉะนั้นผมผมไม่คิดว่าราคาหุ้นมันจะ outperform ได้ เอ่อ ยังไงนะครับนอกจากว่ามันจะ sideway คือมองเป็น sideway มากกว่าครับ
อืมโอเคอ่ะมาที่ฝั่งของส่งอาหารครับ
โอเคครับในส่วนของภาพการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับก็จริงๆภาพการส่งออกก็ออกมาเติบโตค่อนข้างดีนะครับก็ออกมาอยู่ที่สองร้อยสามสิบสามล้านดอลลาร์นะครับก็โตขึ้นประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแต่ลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month เหมือนกันนะครับ โดยได้แรงหนุนหลักเนี่ยมาจากในส่วนของการนำเข้าในสหรัฐที่เพิ่มขึ้นนะครับจากการส่งออกนะครับก่อนที่ผลกระทบในเรื่องของภาษีเนี่ยจะมีผลบังคับใช้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในยอดนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยงในเดือนสหรัฐนะครับเดือนมีนานะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมูลค่ารวมทั้งสิ้นสามร้อยสามสิบสองล้านดอลลาร์นะครับก็มีการเพิ่มขึ้นเนี่ยสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงครองแบ่ง ครองส่วนแบ่งตลาดเนี่ยในสัดส่วนที่ยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกทั้งสหรัฐเนี่ยยังมีการนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยงจากไทยเนี่ยเติบโตขึ้นถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year ในเดือนนี้ นะครับก็ในส่วนของราคาวัตถุดิบเองนะครับก็ราคาเฉลี่ยตัวปลาทูน่าเนี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อตันก็เพิ่มขึ้นมาสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยราคาเฉลี่ยเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์นะครับต่อตันก็อยู่ต่ำกว่าสมมติฐานของเราเล็กน้อยที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อตันนะครับ เอ่อเราค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกนะครับต่อตัวเลขส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงในเมษายนเนี่ยที่ เติบโตขึ้นนะครับจากการเร่งตัวของการส่งออกสินค้าแต่ว่าถ้ามาดูในส่วนของผลกระทบเนี่ยถ้าหากรวมตัวค่าเงินบาทที่แข็งค่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเติบโตของยอดส่งออกเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เนี่ยถ้ามองไปในไตรมาสที่สองเนี่ย หากยอดส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังสามารถรักษาระดับการเติบโตได้ที่ราวๆสัก ระดับนี้นะครับเราก็คาดว่าตัวนี้เองเนี่ยอาจจะมี upside ต่อประมาณการรายได้นะครับในกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยที่ประมาณที่เราคาดการไว้เติบโตสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเรายังคงมุมมองเป็นกลางนะครับและมุมมองเชิงระมัดระวังต่อหุ้นในกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับเนื่องจากสัดส่วนรายได้ในการส่งออกของสินค้าเนี่ยก็ยังมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการส่งออกไปในอเมริกาทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะ ได้รับผลกระทบโดยตรงจากตัวผลบังคับใช้ของอัตราภาษีตั้งแต่ช่วงวันที่ เก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับที่จะมากดดันต่อผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็ปัจจุบันเองเนี่ยตัวราคาหุ้นของตัว เอ ไอ นะครับและ ไอ ที ซี เนี่ยปรับตัวลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยลงมาซื้อขายเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ ศูนย์จุดห้า เอส ดี นะครับและ หนึ่งจุดห้า เอส ดี ตามลำดับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราก็ยังชอบตัว เอ ไอ มากกว่า ไอ ที ซี นะครับจากส่วนแบ่งของการในส่วนแบ่งตลาดของ เอ ไอ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงการควบคุมค่าใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มูลค่าเนี่ยก็ยังค่อนข้างน่าสนใจมากกว่าครับพี่ป๊อก
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณทั้งทันและขอบคุณทั้งจัวครับ